วะน,น่าทำไงกันดีวะออกก็หลอกไม่ออกก็หลอกวะน่าทำไงกันดีวะออกก็หลอกไม่ออกก็หลอก น่าทำไงกันดีวะออกก็หลอกไม่ออกก็ลหลอกวะน่าทำไงกันดีวะออกก็หลอกไม่ออกก็หลอก กาทำอะไรกันดีวะออกก็หลอกไม่ออกก็ลหลอกวะกาทำอะไรกันดีวะออกก็หลอกไม่ออกก็หลอก น่าทำไงกันดีวะออกก็หลอกไม่ออกก็ลหลอกวะาน่าทำไงกันดีวะออกก็หลอกไม่ออกก็หลอก วะออกก็หลอกไม่ออกก็หลอกวะน่าทำอไงกันดีวะออกก็หลอกไม่ออกก็หลอก